สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่าภาพสวยๆ ที่เราสร้างจาก เอ ไอ แค่ปลายนิ้วคลิกเนี่ย จะกลายเป็นเครื่องผลิตเงินให้เราได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ผมจะพาไปดูทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่การปั้นไอเดียออกมาเป็นภาพ ไปจนถึงการเปลี่ยนมันให้เป็น passive income ที่แบบว่า แม้แต่ตอนเรานอนหลับเงินก็ยังเข้ากระเป๋าได้ เอาละครับ มาเริ่มเส้นทางนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย โอ้โห ตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่แต่งขึ้นมาเล่น ๆ นะครับ หกพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคือรายได้จริง ๆ ที่เกิดขึ้นจากภาพวาดง่าย ๆ แค่ภาพเดียวบน Shutterstock ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย ภาพลายเส้น doodle ธรรมดาธรรมดาภาพเดียวนี่แหละทำเงินได้เอ่อตีเป็นเงินไทยก็ สองแสนกว่าบาท นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนสุด ๆ ไปเลยนะครับว่าตลาดนี้มันมีศักยภาพมหาศาลขนาดไหน แล้วโอกาสก็เปิดกว้างรอให้เราทุกคนเข้าไปคว้ามันอยู่ครับ และนี่คือแนวคิดที่ผมว่ามันทรงพลังมากเลยนะ สร้างครั้งเดียวแต่ขายได้ตลอดไป หรือที่เราเรียกกันเท่ๆว่า passive income นั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าผลงานชิ้นเดียวของเราเนี่ยสามารถอัปโหลดไปขายได้ตั้งหลายที่ แล้วก็มีคนมาดาวน์โหลดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สร้างรายได้กลับมาให้เราอย่างต่อเนื่อง นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของการเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล เอาละครับ และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากการมองภาพรวมก่อนว่าโอกาสในตลาด เอ ไอ ตอนนี้มันน่าสนใจยังไง จากนั้นจะไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ คือการเตรียมไฟล์ให้perfect แล้วไปเลือกตลาดที่ใช่สำหรับงานเรากัน ต่อด้วยเทคนิคการอัปโหลด แล้วก็การใส่คีย์เวิร์ดยังไงให้คนหาเจอ และปิดท้ายด้วยเคล็ดลับเด็ดๆเพื่อความสำเร็จแบบยั่งยืนครับ มาเริ่มกันที่โอกาสใหม่ที่น่าจับตากันเลยดีกว่านะครับ คือต้องบอกว่าตลาดภาพ เอ ไอ ในตอนนี้เนี่ยกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย นี่คือโอกาสที่สดใหม่และน่าตื่นเต้นสุดๆสำหรับครีเอเตอร์ที่อยากจะเปลี่ยนพิกเซลและความคิดสร้างสรรค์ให้กลายเป็นรายได้ที่จับต้องได้จริง ๆ ก่อนที่เราจะไปคิดเรื่องการขายนะครับ การเตรียมไฟล์ให้ถูกต้องเนี่ย ผมบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นเหมือนด่านแรกเลยที่จะตัดสินว่าภาพของเราจะผ่านการอนุมัติไหมแล้วจะดึงดูดสายตาคนซื้อไหม สำหรับขั้นตอนการเตรียมไฟล์นะครับ มี สาม ด่านหลักๆ ที่เราต้องผ่านให้ได้ หนึ่ง เลยคือเรื่องของคุณภาพครับ ภาพต้องมีความละเอียดสูง เกิน สี่ ล้านพิกเซลขึ้นไป เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเขาเอาไปใช้ในงานพิมพ์ใหญ่ ๆ ได้สบายๆ สอง. เรื่องลิขสิทธิ์ อันนี้สำคัญมาก ต้องแน่ใจนะครับว่าไม่มีใบหน้าคนจริง ๆ หรือว่าโลโก้แบรนด์ต่างๆ ติดไปเด็ดขาด ไม่งั้นเจอปัญหาทางกฎหมายแน่นอน และสุดท้ายคือการบันทึกไฟล์ครับ เราต้อง upscale หรือเพิ่มขนาดภาพให้มันคมชัดที่สุด แล้วค่อยบันทึกเป็นไฟล์ เจ พี จี คุณภาพสูงครับผม โอเค พอไฟล์ของเราเป๊ะแล้วก็มาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญต่อไปครับ นั่นก็คือ เราจะเลือกแพลตฟอร์มหรือตลาดไหนดี ที่จะนำภาพของเราไปวางขาย คำถามที่ว่าแพลตฟอร์มไหนที่เหมาะกับเรานี่คือคำถามที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละที่ก็เหมือนตลาดคนละแห่งกันเลย มีกลุ่มลูกค้า มีจุดเด่น แล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันไป การเลือกบ้านให้ถูกหลังสำหรับผลงานของเราเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายได้แบบมหาศาลเลยทีเดียวครับ สไลด์นี้สรุปแพลตฟอร์มยอดฮิตมาให้ดูง่ายๆเลยครับ สอง ยักษ์ใหญ่อย่าง Adobe Stock กับ Shutterstock เนี่ยก็คือตลาดที่ใหญ่ที่สุด มีลูกค้าทั่วโลก แต่ก็ต้องแลกมากับการตรวจสอบที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับ ส่วน Freepik ก็เป็นอีกทางเลือกที่กำลังโตเร็วมากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้แบบง่ายๆ ไม่อยากจัดการหลายที่ iStock คือคำตอบเลยครับ อัปโหลดทีเดียวระบบจะกระจายงานไปให้เองเลย และสุดท้ายสำหรับสายอินดี้ที่อยากขายตรงกำหนดราคาเอง ก็จะมี Ko-fi หรือ Gumroad เป็นตัวเลือกครับ แต่แน่นอนว่าเราก็ต้องสร้างฐานลูกค้าของเราด้วยตัวเองนะ ภาพนี้สรุปความแตกต่างของ สอง เส้นทางนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับ ด้านซ้าย Marketplace เนี่ยเปรียบเหมือนเราเอาของไปฝากขายในห้างใหญ่ ๆ เลย คือมีคนเดินผ่านเยอะมาก โอกาสขายก็เยอะ แต่ก็ต้องแข่งกับร้านอื่น แล้วก็ต้องแบ่งกำไรให้ห้างด้วย ส่วนด้านขวา Direct Sales ก็เหมือนเราเปิดร้านของตัวเองเลยครับ เราคุมได้ทุกอย่าง ตั้งราคาเอง เก็บกำไรเต็มๆ แต่เราก็ต้องทำการตลาดเรียกลูกค้าให้เข้าร้านเราเอง มาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการขายเลยนะครับ คือการมีภาพสวยๆ อย่างเดียวเนี่ยไม่พอครับ ข้อมูลที่แนบไปกับภาพ หรือที่เราเรียกว่า Metadata เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ทำให้ภาพของเราถูกค้นพบและขายออกไปได้ ใช่เลยครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ชื่อภาพคำอธิบาย และ Keywords มีความสำคัญไม่แพ้ตัวผลงานศิลปะของเราเลย เพราะนี่คือเครื่องมือที่จะนำพาลูกค้ามาเจอกับภาพเราท่ามกลางภาพอีกเป็นล้านๆภาพในระบบครับ นี่คือ checklist สำคัญตอนที่เราอัปโหลดภาพนะครับ ชื่อภาพต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อความหมายให้ชัดเจน คำอธิบายก็ช่วยให้ลูกค้าเข้าใจบริบทและสไตล์ของภาพมากขึ้น keyword อันนี้หัวใจสำคัญเลย ต้องใส่คำที่เกี่ยวข้องประมาณ ห้าถึงห้าสิบ คำเพื่อให้คนค้นเจอ หมวดหมู่ก็ช่วยจัดระเบียบให้ภาพไปอยู่ในที่ที่ถูกที่ควร และข้อสุดท้ายดอกจันไว้เลยนะครับ ข้อนี้ห้ามลืมเด็ดขาดคือการติ๊กช่องยืนยันว่าภาพนี้สร้างด้วย เอ ไอ ซึ่งเป็นกฎเหล็กของทุกแพลตฟอร์มในตอนนี้ครับ เอาละพอเราเริ่มต้นขายได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ เราจะมาดูเคล็ดลับและแนวคิดที่จำเป็นสำหรับการสร้างรายได้ในระยะยาว ไม่ใช่แค่การขายได้ปุ๊บปั๊บแล้วก็หายไป ความสำเร็จในระยะยาวเนี่ยมันประกอบด้วย ห้า ส่วนสำคัญนี้เลยครับ ก็คือความสม่ำเสมอในการอัปโหลดงานใหม่ๆ คุณภาพที่ต้องรักษามาตรฐานเอาไว้เสมอ การทำ เอส อี โอ และ keyword ให้คมกริบ การวิเคราะห์ตลาดเพื่อสร้างงานที่มันตรงใจลูกค้า และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือความอดทน เพราะว่านี่คือการวิ่งมาราธอนไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตรครับ และนี่คือคำพูดให้กำลังใจที่ดีที่สุดเลยครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆที่จะเริ่มต้น เพราะว่าตลาดยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวเลย แล้วก็ยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง โอกาสยังคงเปิดกว้างสำหรับคนที่พร้อมจะลงมือทำครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เมื่อได้เห็นเส้นทางและเครื่องมือทั้งหมดนี้แล้ว เราพร้อมกันแล้วหรือยัง ที่จะปลดปล่อยจินตนาการ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นรายได้ที่ยั่งยืน โลกแห่งโอกาสใบใหม่นี้เปิดรออยู่แล้วครับ